ชีวิตของตาลุงวัย สี่สิบ ปีที่จะต้องทำงานงกๆไปวันๆ และหัวหน้าก็มักจะชอบจับผิดอยู่ตลอด ทำโอทีทุกวันกลับบ้านดึกทุกวัน มันทำให้จิตใจของเขาห่อเหี่ยวเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังดีที่อย่างน้อย ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่คอยเยียวยาจิตใจเขาอยู่เสมอ นั่นคือรอยยิ้มของคุณยามาดะพนักงานร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ประจำอยู่แคชเชียร์สอง ในทุกวันเขาจะไปอุดหนุนซื้อของเพื่อเจอเธออยู่เสมอ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เธอไม่ได้มาทำงานจิตใจของเขามันไม่ได้รับการเยียวยา ก็ต้องไปใช้สารนิโคตินในการเยียวยาแทน เขาจึงเดินสำรวจเพื่อหาจุดที่จะสูบบุหรี่ได้ แล้วก็บังเอิญไปเจอสาวสวยคนหนึ่งได้เรียกเขาให้มาสูบบุหรี่ตรงนี้ เขาก็คิดในใจว่าน้องคนนี้ดูไม่น่าใช่พนักงานของร้านเลย สาวคนนั้นก็เริ่มเปิดบทสนทนาถามเขาว่าเห็นคุณลุงต่อแถวตรงแคชเชียร์สองอยู่ตลอด ถูกใจคุณยามาดะเหรอ เขาจึงรีบพูดสวนกลับทันทีว่าถึงการกระทำผมมันจะดูน่ารังเกียจแต่ผมแค่มารับกำลังใจจากเด็กคนนั้นเท่านั้นครับ เพราะมันทำให้ผมมีความสุขคุณลุงไม่ใช่คนแบบนั้นสินะ ก็เป็นคนดีแบบนี้ต่อไปนะ คุณซาซากิ หลังจากนั้นเขาจึงได้เดินเข้าไปในร้าน แล้วก็ได้เจอกับคุณยามาดะ และเธอก็บอกกับเขาว่า ได้ยินจากทายามะจังบอกว่าคุณซาซากิเป็น เอฟ ซี ฉันสินะ คุณรู้ชื่อผมได้ไงครับ เออ ฉันเห็นในบัตรสะสมแต้มนะคะ เขาก็รู้สึกเขินมากที่สาวคนนั้นเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคุณยามาดะ เขาก็เลยเดินออกจากร้านไปแบบนั้น แล้วก็เกิดความสงสัยในหัวว่าทำไมสาวที่ชื่อว่าทายามะถึงรู้จักชื่อเขาได้ล่ะ นั่นสิ ทำไมเขาถึงรู้ชื่อได้นะมังงะเรื่องนี้อยู่ในสำนักพิมพ์ของ Phoenix Deck มีชื่อเรื่องว่าสองสิงห์อมควันหลังซูเปอร์มาร์เก็ต สนใจอยากอ่านไปช็อปกันได้ที่เว็บ Phoenix Next ได้เลย และถ้าซื้อครบ สามร้อย ขึ้นไป เอาโค้ดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้นะ